สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาติดตามโหระพานะคะ โหระพาที่เราชำเอาไว้นะคะ ชำแล้วก็มาลงกระถางนะคะ นี่ก็เปลี่ยนกระถางไปเปลี่ยนกระถางมาให้ ให้ใหญ่ เหมาะสมกับเขานะคะ ออกดอกแบบนี้นะคะ ตัดเลยค่ะ วันนี้แดดแรง แดดแรงไปหน่อยก็เลยดูเหมือนจะเหี่ยวเหี่ยว ตัดเลยนะคะ กรรไกรทำสวนแล้วนะคะ ดำหน่อย ตัดทิ้งนะคะ เอาไปทำกับข้าวก็ได้ค่ะ หรือจะตัด หรือจะตัดทิ้งเลยก็ได้นะคะ โหระพานะคะ ยิ่งตัดเขาก็จะยิ่งแตกนะคะ นี่ค่ะ เราตัดไปสองรอบแล้วค่ะ ก็แตกมาใหม่ นี่ค่ะ ออกยอดมาเต็มเลย ออกดอกมาด้วยค่ะ ตัดทิ้งเลยนะคะ ให้เขาออกมาใหม่ค่ะ ต้นนี้แตกดีมากเลยนะคะ นี่ก็เป็นที่เราตัดไปครั้งที่แล้วค่ะ นี่นะคะ ต่อเขาที่เราตัดไปครั้งที่แล้วก็ขึ้นมาใหม่ยาวแล้วค่ะ น้ำที่เราใช้รดนะคะ จะเป็น เดี๋ยวไปถ่ายให้ดูนะคะ ในถังนี้นะคะ ในถังนี้จะมีหอยแมงภู่อยู่ หอยแมงภู่ตัวเป็นๆนะคะ เขายังมีชีวิตอยู่นะคะ เราเอาหอยแมงภู่มาเลี้ยงไว้ แล้วก็นี่นะคะ ถังใหญ่มาก แล้วก็เอาน้ำ เอาน้ำหอยแมงภู่เนี่ยค่ะ เอาไปรดผักทุกวัน แค่นี้เองค่ะ ผักก็จะงาม โดยเฉพาะกุหลาบนะคะ กุหลาบก็จะชอบ แล้วก็เราลดด้วยฮอร์โมนไข่นะคะ แล้วก็เปลือกไข่ใส่ไว้ นี่นะคะ จะมีเปลือกไข่อยู่ข้างล่าง สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูโหระพานะคะ ผ่านไปสองอาทิตย์ที่เราตัดไปนะคะ ผ่านไปแค่สองอาทิตย์เอง ออกดอกแล้วก็ก้านยาวเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตัดเขาออกนะคะ จะไปทำอาหาร เดี๋ยวจะตัดไปทำอาหารนะคะ ตัดตรงข้อที่ เราเห็นเขา ออกมายาวๆเนี่ยค่ะ ตัดไปเลย เนี่ยค่ะ ออกดอกหมดเลย ออกดอกหมดทุกช่อเลย เดี๋ยวเราจะตัดทั้งหมดเลยนะคะ ให้เขาแตกออกมาใหม่ โหระพานี่ได้จากการชำนะคะ เพื่อนๆอยากดูวิธีชำก็ลองลองกดย้อนไปดูวิดีโอการชำนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเอามาเสียบดินเฉยๆให้รากงอกค่ะ เออมันไม่ค่อยงอกก็เลยลองชำดู นี่นะคะ ตัดมาเสร็จแล้วค่ะได้หนึ่งกรัมพอดี วันนี้จะตัดไป เฉพาะที่เขาเป็นดอกนะคะ ตรงนี้ก็ยังเหลือไว้อยู่ค่ะ นี่นะคะ เพื่อนๆตัดไปเลยนะคะ ไม่ต้องเสียดาย เดี๋ยวเขาก็ออกใหม่ โอเคค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ